ดูดาวโจนส์ Industrial Index ขึ้นจาก ยี่สิบ ดอลลาร์มาเป็น สี่หมื่น ดอลลาร์ บริษัทนี้มันขายขนมครกอยู่ แล้วปัจจุบันมูลค่ามันเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลย มันไม่ได้แปลว่าขนมครกของมันอร่อยขึ้นมากมายอะนะฮะ มันแปลว่าเงินมันด้อยค่า Make America Great Again จะทำอะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนกับเข้ามาแก้ปัญหาแบบไม่ใช่ให้ยา เป็นการแก้ปัญหาแบบผ่าตัด พอเข้ามาปั๊บเนี่ยเป็นไงมันพรวดลงในตลาด ดูดาวโจนส์ลงสิฮะ ไม่เหลือซากเลยนะเนี่ย ลง แล้วจะลงไปไหนต่อ โอ้โห อีกไกลเลยครับ วิธีแก้ของฝรั่งเนี่ยนะฮะ เขาแก้เป็นวิธีเดียวอะ คือเกิดสงคราม เพราะฉะนั้นจากกราฟอันนี้เนี่ยนะ น่าเป็นห่วงมากว่าสงครามใหญ่จะเกิดขึ้น น่าเป็นห่วงมาก เพราะขณะที่สภาพเศรษฐกิจพังถึงที่สุดเนี่ยนะฮะ สงครามต้องเกิด เพราะเป็นวิธีหาเงินวิธีเดียว
Follow the money.
เอ่อมันมีเหตุการณ์ผิดปกติจริงๆในยุคนี้นะคะ คนก็จะบอกว่ากราฟมันไม่ค่อยได้ผลแล้วนะคะ เจอคุณทรัมป์ไปกราฟก็เสียแล้วนะคะ เจอสิ่งที่เป็นการพลิกไปพลิกมา เจอการ disrupt ของเทคโนโลยีบ้างนะคะ หรือว่าเจอสิ่งที่เป็นความแปรปรวนผันผวน จะเป็นปัจจัยเรื่องการเมืองก็ตามเศรษฐกิจก็ตามนะคะ มันทำให้กราฟนี้อาจจะ false นะคะ หรือว่าอาจจะ error ได้นะคะคุณลุงปัจจัยเหล่านี้มีผลทำให้กราฟมันผิดเพี้ยนไหมคะ
ดูดาวโจนส์ Industrial Index ขึ้นจาก ยี่สิบ ดอลลาร์มาเป็น สี่หมื่น ดอลลาร์ เห็นไหมฮะ
ค่ะ
บริษัทนี้มันขายขนมครกอยู่ แล้วปัจจุบันมูลค่ามันเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลย มันไม่ได้แปลว่าขนมครกของมันอร่อยขึ้นมากมายอะนะฮะ มันแปลว่าเงินมันด้อยค่า เห็นไหม พอพ่อเจ้าพระคุณเข้ามา ทรัมป์เข้ามา มันก็เป็นไปตามที่คาดล่ะเพราะก่อนที่เข้ามาเนี่ย Make America Great Again จะทำอะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนกับเข้ามาแก้ปัญหาแบบไม่ใช่ให้ยา เป็นการแก้ปัญหาแบบผ่าตัด พอเข้ามาปั๊บเนี่ยเป็นไงมันพรวดลงในตลาด ดูดาวโจนส์ลงสิฮะ ไม่เหลือซากเลยนะเนี่ย ลง แล้วจะลงไปไหนต่อ โอ้โห อีกไกลเลยครับเพราะฉะนั้นปีนี้นะ เราคอยดูว่าตลาดอเมริกามีปัญหามาก มันจะอะไรเกิดขึ้น วิธีแก้ของฝรั่งเนี่ยนะฮะ เขาแก้เป็นวิธีเดียวอะ คือเกิดสงคราม พอเศรษฐกิจพังเขาก็เปิดสงครามทั้งนั้นนะฮะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเห็นไหมฮะครั้งที่สองเห็นไหมฮะ ก็เรื่องเศรษฐกิจทั้งนั้นนะ แม้กระทั่งมาบุกรุกทางฟาร์อีสทางอะไรก็ตามก็เศรษฐกิจทั้งนั้นนะ แม้กระทั่งสมัยก่อนนะที่เป็นมหาอำนาจไปไปเอาดินแดนเขาอะ เช่นเช่นอังกฤษฝรั่งเศสแม้กระทั่งโปรตุเกสแล้วอะไรพวกนั้นน่ะก็ไปยึดดินแดนเขาเป็นทำสงครามแย่งอะทั้งนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นจากกราฟอันนี้เนี่ยนะน่าเป็นห่วงมากว่าสงครามใหญ่จะเกิดขึ้น น่าเป็นห่วงมาก เพราะขณะที่สภาพเศรษฐกิจพังถึงที่สุดเนี่ยนะฮะสงครามต้องเกิดเพราะเป็นวิธีหาเงินวิธีเดียว อเมริกาพังหมดแล้วในตอนนี้ก็เหลือต้องพยุง Wall Street เอาไว้ให้ได้ตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกา เขาพังเพราะอะไรเพราะว่านโยบายเขา เป็นบาปมาตั้งแต่แรกเห็นไหมเข้าไปยึดอเมริกาเนี่ยเขาฆ่า พวกคนพื้นเมืองอเมริกาหมดเลย อังกฤษไปยึดประเทศต่างๆก็ไปปกครองเข่นฆ่าเขาแล้วยึดสมบัติเข้ามา กรรมนี่มันตามสนอง คราวนี้เมื่อกรรมตามสนองมาลงมาขนาดนี้เขาก็ไม่อยากให้มันลงเขาก็แก้ปัญหาโดยการทำสงครามอีกเพื่อจะยึดเอาทรัพย์สินเข้ามาอีก เราดูสิฮะดูยูเครนจบยังไง จบโดยการแบ่งทรัพย์กันใช่ไหมฮะ อเมริกาก็เอาส่วนนี้ไป rare earth อะไรก็ว่าไปอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันก็ไม่ยอมส่งทหารเข้าไปทำไมก็ยังไม่รู้เรารัสเซียบุกว่าแทบตายทำอะไรไม่รู้ใครถูกใครผิดเราไม่รู้อะแต่เขาไม่ยึดดินแดน เห็นไหมฮะว่าพอเศรษฐกิจมันพังเนี่ยสงครามมันเกิด โลกเป็นอย่างนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นจากดูชาร์ตอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไร เรารู้ว่าจาก technical analysis เนี่ย สงครามใหญ่กำลังจะเกิด น่ากลัว นะฮะ แล้วก็ของเมืองไทยเนี่ยจาก technical analysis เนี่ยจวนจะ bottom แล้ว นะเพราะฉะนั้นก็เดาว่าไงเดาว่าสงครามใหญ่เกิดขึ้นแต่ไม่เอฟเฟกต์เมืองไทย แล้วเมืองไทย bottom เราสร้างฐานเราขึ้น ฉวยโอกาสขึ้น นะครับก็เดาจากเทคนิคเนี่ยพอได้ นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึง
อาการของ ของจะใกล้ bottom แล้วเนี่ยอ่ามันมันจะเป็นยังไงคะคุณลุงคะอาการของตลาดที่มันใกล้
ขอโทษครับ
bottom นะคะมันมันมีมันมีสิ่งที่เราจะสังเกตการได้ไหมคะ นอกจากตัวชาร์จแล้วเนี่ยค่ะ
ก็สัญญาณแมงเม่าไงฮะ
ค่ะ
เอาเลยยกตัวอย่างนะสัญญาณแมงเม่าคืออะไรคือการที่อ่าเขาเขา แห่ขายกันอย่างยอมแพ้แล้ว ขาย at open เลยเท่าไหร่ก็ขาย นะแมงเม่ายอมแพ้เลิกมาแล้วก็ดูการเกิดสัญญาณแมงเม่าครั้งสุดท้ายเนี่ยเกิดเมื่อรัชกาลที่เก้าสิ้นพระชนม์จำได้ไหมฮะ เนี่ย เนี่ยตลาดพรวดลงมาเลยเห็นไหมฮะ วันสิ้นพระชนม์รัชกาลที่เก้า เพราะว่า คนที่ถือไว้ถือไว้ถือไว้นี่สิ้นหวัง พอเจ้าแผ่นดินสิ้นพระชนม์ก็ยอมแพ้เลิกก่อน เนี่ยสัญญาณแมงเม่า มันจะปรากฏในกราฟิกในในทางเทคนิคยังไง เริ่มต้นเนี่ยจากการเปิด gap แล้ว big black ต่อมาก็ gap แล้ว big black ใหญ่ขึ้น ต่อมาเป็น gap แบบมหาศาลเลยเบ้อเร่อเลย แล้ว big black ยาวเลย แล้วต่อมาโดยการกลับตัวของ candlestick pattern เป็นเป็นนี่ของมัน อันนี้ถ้าจะดูให้เป็นระบบนะฮะ เราก็ดูว่าความกว้างของแท่งเทียนเนี่ย ไม่อ่ามันกว้างเท่าไหร่ range ของมันเนี่ยต้องนับจากความกว้างแท่งเทียนบวก gap ด้วยมันถึงจะเป็น range นะฮะ ภาษา ลงทุนเทคนิคเขาเรียก average true range ใช้คำย่อว่า เอ ที อาร์ ง่ายๆนะฮะ เอ ที อาร์ ก็เปิด เอ ที อาร์ เข้ามาเนี่ย นะ เข้าไป เราก็จะเห็นว่าเนี่ย เอ ที อาร์ มันอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าๆ เห็นไหมตลอดเลยเห็นไหมฮะ สิบ กว่าๆมาเนี่ยตลาดปกติ range มันจะประมาณเนี่ยสิบ กว่าๆอยู่ๆมันพุ่งขึ้นเป็นร้อยตรงนี้เห็นไหมฮะ มันผิดปกติเนี่ยเนี่ยมันพุ่งขึ้นเป็นพรวดเป็นร้อยเลย นี่แหละครับสัญญาณแมงเม่า แต่มันมองจากรูปนี่มันเห็นชัดกว่า มันมองดู gap กับ big black gap กับ big black พอเมื่อมีสัญญาณแมงเม่าเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะเห็นการกลับสู่ normal ของ range แปลว่า bottom ผ่านไปแล้ว นะฮะ ก็มาดูอีกตรงนี้มันก็ต้องสร้างฐาน สร้าง indicator ใหม่ขึ้นมา ซึ่งอันนี้จากความชำนาญเราก็ดูได้ว่ามันสร้างฐาน indicator ใหม่ไหม เช่นว่ามันเกิด bullish harami เป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงท้องยืนแอนพุงอยู่ ไอ้ bullish หรือ inverted อ่า hammer หรือเปิด gap ตรงนี้แล้ว big white เห็นไหมฮะ มันเกิด contrary opinion ขึ้นเยอะแยะเลย เป็นความคิดซึ่งกลับกันกับความน่าจะเป็นไปที่เป็น contrary อันนี้เป็นการพิสูจน์ว่ามัน สร้างฐานตัวนี้ แต่ฐานตัวนี้มันเล็กไปหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นการขึ้นครั้งนี้พอขึ้นเราก็รู้แล้วมันไม่สูงเท่าไหร่หรอก เราวางแผนได้ นะคราวนี้เราก็ดูซิมันขึ้นเป็นไง ก็แค่นี้เองเห็นไหมเนี่ยไม่สูงอะไร แต่ถ้าฐานตรงนี้มันสร้างดี เป็นตัว W แล้วมันแผ่ยาวมาหน่อย ประมาณเดือนสองเดือน โอ้โห มันขึ้นเยอะเลย นี่เราก็มาดูเนี่ย ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราก็มาดูปัจจุบัน ปัจจุบันมันลงมาอย่างเงี้ย เราคาดว่าเป้าหมายมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เป้าหมายเราคำนวณได้มาจากเมื่อเรารู้ A รู้ B เราจะคำนวณเป้าหมายได้แล้ว เราคำนวณเป้าหมายนี้ได้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยสามปีมาแล้ว แล้วขีดกล่องนี่มานานแล้ว ก็ลงมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เดาว่านะฮะ ถ้ามันจะถึงที่สุดของมันเนี่ย มันจะเกิดสัญญาณแมงเม่าลงมาแถวๆนี้ มันจะเปิด gap ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้น แล้วก็ big black มาอีก คอยดู แต่มันไม่ลงทีเดียวหรอกครับ มันก็มีขึ้นบ้าง ขึ้นบ้างเพื่อหลอกล่อให้นักช้อนเข้ามาเสียเงินนะฮะ
ค่ะ
เพราะพูดยังไงก็ไม่เชื่อว่าแดงห้ามซื้อเนี่ยถึงบอกต้องเอาไม้เรียวนะ มันก็จะ sideway up sideway down ไปเรื่อยกว่าจะลงมาถึงตรงนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสงกรานต์ แต่อาจจะบวกลบนะครับ อันนี้เราเราไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ประมาณนี้นะ แต่จาก Technical Chart เนี่ยดูว่าน่ากลัวมากว่าสงครามจะเกิดขึ้น ถ้าชีวิตเราเนี่ย จริงไม่จริงไม่รู้อะแต่มันเราเราก็คุยเรื่องพวกนี้มาเป็นปีแล้ว มันก็ตรงทุกทีอะถ้าเราจะคิดว่า เฮ้ยเผื่อมันเป็นของจริงก็เรียนสักหน่อยดีไหมมันไม่ได้ยากเย็นเลยเลยนะฮะก็เรียนซะแล้วเอาความรู้เนี่ยมาใช้กับการหาเงิน และผู้บริหารก็เอาความรู้เนี่ยไปใช้กับการบริหารบริษัทตัวเองซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ว่าตอนนี้พีคยังไง เกิดแกปเกิดบิ๊กไว้ยังไง สัญญาณแมงเม่ายังไง ต่อไปจะลงลึกยังไง ก็แนะนำผู้ถือหุ้นว่าให้ขายหุ้นออกก่อน แล้วก็อะไรก็ว่าไป แต่ไม่เอากันเลย ทุกคนก็ส่วนมากเท่าที่คุยนะฮะ ก็จะดูถูกว่า เฮ้ย มันใช้ เอ็ม เอ ตัวเดียว เอ็ม เอ ซี ดี ตัวเดียวอะเขียวแดงนะจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่ตัวชี้นิดหน่อยไอ้จริงๆหลักวิชาที่แท้จริงเนี่ย มันอยู่ที่ mindset เช่น ตัวอย่างเช่นนะฮะ เราดูง่ายๆตอนนี้ mindset อันแรกๆเลย เขียวก็ซื้อแดงก็ขาย ก็ดูเนี่ย พูดไปจนปากเปียกปากแฉะแล้วซื้อที่เขียวเนี่ย ขายที่แดงเนี่ย ก็นั่งพิจารณาตัวเองสิทำไมเราทำไม่ได้วะ ใช่ไหมคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ นี่แหละครับ คือการศึกษาเรื่อง mindset มันเป็นอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายเขาจะคิดยังไงจะอะไรจะโวยวายกันอะไรยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะยังลงไม่จบหรอกครับ อีกนิดหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องลงตรงนี้ หมายความว่าแถวแถวนี้แหละครับ อาจจะสูงหน่อย อาจจะต่ำหน่อยนะฮะแต่เรากำหนดอันนี้มาตั้งแต่ตั้งปีที่แล้ว เอาเป๊ะๆไม่ได้นะฮะแต่พอลงถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ย
ค่ะ
พอถึงจุดหยุดเนี่ย มันจะมีจุดของมัน เราจะรู้จากลักษณะของ candlestick ตรงนี้ เช่นตอนที่เมื่อกี้เนี่ยตอนที่หลังจากสวรรคตนะฮะรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะมันลงมาลงมาพรวดเลยเห็นไหมฮะ มันถึงจุดจุดตรงไหนอยู่ๆมี black white ดื้อๆตรงนี้ big white big white นี่มัน bullish นะฮะ แล้วมันมา bullish อะไรกันตอนนี้เขาลงมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเหตุการณ์อย่างเนี้ย นะฮะ มันจะเป็นเครื่อง indicator ว่าเฮ้ยตรงนี้จบละแถวเนี้ย
อืม
ก็แถวแถวนี้แต่ไม่ใช่ที่ระดับนี้หรือระดับนี้แต่แถวแถวเนี้ย
Follow the money.